สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีแอปดีๆจะมาแนะนําให้กับลูกค้าในช่วงยุคโควิดที่ต้อง work from home กันแบบนี้นะฮะซึ่งแอปตัวนี้ผมบอกเลยว่าเราสามารถสร้างรายได้ได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่บ้านที่ทํางานหรือที่ไหนๆก็ตามและยังไง้าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ได้ที่เพจด m เมเกอร์ i a เดียนะครับบนหน้า Facebook ไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยครับขั้นตอนแรกนะครับลูกค้าเข้ามาที่ Google ครับผมแล้วพิมพ์ตามที่ผมพิมพ์ไว้ด้านบนเลยคือ d m e d i a v i p ครับ หลังจากนั้นนะครับจะขึ้นลิงก์แรกขึ้นมาว่าดี e d เด p l a t f o r m ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับหลังจากนั้นนะครับให้เรากดสมัครสมาชิกนะครับซึ่งจะอยู่ด้านล่างเขียนว่าสมัครตอนนี้เลยให้เรากดเข้าไปครับช่องแรกนะครับกรอกหมายเลขโทรศัพท์ของเราได้เลยครับช่องที่2เป็นการใส่รหัสผ่านช่องที่3เนี่ยครับเป็นการยืนยันรหัสผ่านที่เราใส่เข้าไป และช่องที่4ี่กรอกรหัสยืนยันให้เราสังเกตหมายเลขทางด้านขวาครับอย่างของผมเนี่ยคือ3 4 8 9ี่ให้เราใส่เข้าไปได้เลยรหัสการเชิญถ้าไม่มีใครเชิญเราหรือว่าเราเพิ่งรู้จักแอปนี้ด้วยตัวเองเราเว้นว่างไวเ้เดเว้นว่างไว้ได้เลยครับโทษทีครับหรือว่าถ้าเป็นเพื่อนที่เชิญเรามาเราใส่รหัสของเพื่อนได้เลยหลังจากนั้นกดลงทะเบียนสาหรับบัญชีครับแล้วกดลงชื่อเข้าไปเลยครับผมหลังจากเราเข้ามาหน้าแรกเนี่ยครับ ถ้าลูกค้าบางท่านว่าถ้าเข้าผ่าน Google เนี่ยมันจะจํายากไปไหมเราจะทํำยังไงให้ลูกค้านะครับเลื่อนสังเกตด้านล่างครับขวามือจะเขียนว่าประวัติส่วนตัวให้ลูกค้าเลื่อนลงมาด้านล่างครับจะเขียนว่าแอปดาวน์โหลดครับกดเข้าไปเลยหลังจากนั้นนะครับจะแสดงหน้าต่างนี้ขึ้นมาลูกค้าที่ใช้ iPhone iOS นะครับให้ดาวโหลดฝั่งซ้ายลูกค้ากนไหนใช้ Android ให้ดาวโหลดฝั่งขวาได้เลยครับตัวเนี้ยครับจะมีแอปลักษณะเดียวกับเว็บที่เราเข้าเลย โหลดเสร็จปุ๊บให้เราใส่รหัสเหมือนเดิมครับก็คือเบอร์โทรรวมทั้งรหัสผ่านจะกลับมาที่หน้าแรกเหมือนเดิมหลังจากกลับมาที่หน้าแรกแล้วเราอยากรู้จักว่าบริษัทนี้มีตัวตนจริงหรือเปล่าให้เรากดที่หัวข้อแรกก็คือเกี่ยวกับเรานะครับจะมีรูปภาพของบริษัทครับรวมทั้งประวัติเบอร์โทรติดต่อที่อยู่และเวลาทําการนะครับรวมทั้งใบรับรองหน้านนี้จะมีไปหมดเลย หลังจากนั้นนะครับกลับมาที่หน้าแรกเหมือนเดิมลูกค้ากดคําว่ารางวัลครับที่อยู่ใต้คําว่าเกี่ยวกับเราในแต่ละวันนะครับลูกค้าสามารถเช็คอินเพื่อรับเงิน1บาทได้ฟรีๆอย่างวันนี้ครับผมกดรับไปแล้วอยากรู้ว่ารับตรงไหนครับจะดูที่ขวามือด้านบนจะเขียนว่างานประจําวันตรวจสอบแล้วอันนี้คือผมกดรับไปแล้วครับส่วนด้านล่างเนี่ยครับจะเป็นงานอีเวนต์สำหรับสมาชิกใหม่ดูวิดีโอแนะนำการใช้งาน หรือว่าดูบทนําแพลตฟอร์มอันนี้เราสามารถได้เงินฟรีๆเลยซึ่งตรงนี้ผมทําไปหมดแล้วต่อมานะครับเราอยากรู้ว่าแล้วเราจะทําภารกิจยังไงกดเข้าไปที่งานได้เลยครับอสักครู่นะครับกดเข้าไปนี่น่ารักครับโทษทีครับเลื่อนลงมาด้านล่างครับจะเขียนว่าเริ่มงานกันเลยให้เรากดเข้าไปเลยครับง่ายที่สุดสําหรับลูกค้าถ้าให้ผมแนะนํานะครับให้เลือกเป็น Facebook ดีกว่า หลังจากนั้นนะครับเราจะเห็นข้อมูลลูกค้าต่างๆให้เรากดรับทางด้านขวามือครับต้องบอกก่อนว่าสมาชิกที่เพิ่งสมัครเข้ามาใหม่อ่ะครับโดยที่ยังไม่ได้อัปเกรดตัวเองเป็น v i p นะครับจะสามารถรับได้3งานต่อวันครับลูกค้ากดรับได้เลยถ้ารับเสร็จแล้วกลับไปที่หน้าหลักครับแล้วกดเข้าไปที่งานอีกทีหนึง่งงานจะมาอยู่ทางด้านนี้หมดเลยครับหาแล้วทำยังไงต่ออย่างหลังจากนี้ครับให้เรากดที่เปิดลิงก์ URL ตรตัวหนังสือสีฟ้าครับกดได้เลย หลังจากเปิดแล้วนะครับให้เรากดถูกใจเพจหรือว่าถูกใจวิดีโอตามที่เส้นทางเขาระบุมาเลยหลังจากถูกใจแล้วให้เรากดแคปหน้าจอนะครับหลังจากแคปหน้าจอแล้วเรากลับไปที่ตัวเดิมที่เรามาเลยครับกดเข้าไปที่รูปภาพครับฝั่งขวามือกดที่ท้างรูปภาพอาัลบัม้มแล้วก็ใส่ตัวรูปภาพที่เราแคปไว้ได้เลยครับ หลังจากใส่แล้วนะครับให้กดส่งได้เลยครับตัวงานตรงนี้ครับจะหายไปให้เรามากดดูที่หัวข้อที่2คือรอการตรวจสอบหลังจากแอดมินเขาตรวจสอบแล้วว่าเรากดไลค์จริงเราดูคลิปจริงแล้วถ้าลูกค้าบางท่านนะครับอยากได้งานเพิ่มกว่าเดิมอยากได้เงินเยอะกว่าเดิมทำยังไงให้ลูกค้ากดมาที่ V I P นะครับกดเข้าไปที่สิทธิประโยชน์สำหรับสมาชิกค,ครับตรงนี้ครับในหน้าต่างนี้จะแจ้งไว้หมดเลยว่า ระดับปกติเนี่ยเราไม่เสียค่าสมาชิกเราได้3งานงานละ3บาทวันหนึ่งเนี่ยเราได้9บาทเดือนหนึ่งเราได้270ครับปีหนึ่งเราได้3 2 8 5บาทและ VIP ต่างๆเนี่ยมีราคาสมาชิกเท่าไหร่มีงานที่เรากดได้เนี่ยเท่าไหร่มีจานวนเงินเท่าไหร่รวมแล้วเท่าไหร่เขาจะลงไว้ในนี้ทั้งหมดเลยแต่ต้องบอกก่อนว่าราคาสมาชิกนะครับไม่ใช่รายเดือนแต่เป็นรายปีนะครับเราสามารถดูได้เลยครับตรงนี้ แลวถ้าเราต้องการจะเติมเงินเพื่อที่จะเป็นสมาชิกละ่ะเราทํำยังไงเรากดเข้าไปที่ประวัติส่วนตัวครับกดที่กระเป๋าเงินของฉันครับกดเงินฝากครับกดที่แมนนวลด้านบนครับอันนี้จะเป็นเลขที่บัญชีรวมทั้งชื่อของทางบริษัทนะครับให้เรากดโอนเงินเลือกจํานวนเงินที่เราโอนเข้ามาครับสําคัญสุดคืออย่าลืมแนบสลิปมาด้วยหลังจากแนบสลิปแนบสลิปมาแล้วให้เรากดยืนยันการฝากเงินได้เลยครับ หลังจากที่เราเป็น V.I.P. แล้วเรากดมาที่ V.I.P. ครับอ่าอันนี้คือเงินเข้ามาแล้วเราก็ต้องมาเลือกการอัปเกรดสมมุติว่าเราเติมเงินไป1 0 0 0 0บาทเรากดอัปเกรดตอนนี้ได้เลยเราก็จะกลายเป็น V.I.P. ที่เป็นแพทซีนัมทำได้45ครั้งเนี่ยครับต่อวันรวมแล้วเนี่ยจะอยู่ที่270บาทต่อวันนะครับต่อเดือนจะอยู่ที่8,100นะครับแล้วถ้าเราได้เงินแล้วล่ะเราจะทำยังไง ต้องบอกก่อนว่าครั้งแรกที่ลูกค้าถอนเงินเนี่ยครับขั้นต่ําตอนนี้จะอยู่ที่30บาทไม่เกิน60บาทอันนี้คือครั้งแรกเพราะทางบริษัทเขาเป็นนโยบายเหมือนให้ลูกค้าทดลองเล่นเฉยๆส่วนครั้งต่อไปนะครับลูกค้าครับถอนได้ขั้นต่ําคือ500บาทแต่ไม่มีเพดานแล้วลูกค้าจะถอนพันหนึ่งสองพันอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่อย่าต่ํากว่า500ซึ่งแต่ละวันเนี่ยจะถอนได้ครั้งเดียวระยะเวลาทําการเนี่ยครับควรจะถอนในช่วงเวลาไม่เกิน6กโมงเย็น เงินเนี่ยครับจะเข้าตามลําดับที่ลูกค้ากดถอนเข้ามาซึ่งล่าช้าจริงๆถ้าระบบ e อ r ร์ er ror, หรือว่าระบบล,ล่มเนี่ยครับจะไม่เกิน48ชั่วโมงหรือ2วันแล้วเราจะถอนเราทํายังไงกดที่ประวัติส่วนตัวครับกระเป๋าเงินของฉันเหมือนเดิมครับกดถอนเงินครับ มันจะขึ้นว่าคุณเนี่ยครับยังไม่ได้ใส่เลขที่บัญชีหรือข้อมูลธนาคารเลยเรากดยืนยันไปเลยครับใส่ชื่อจริงครับผมหมายเลขธนาคารก็คือเลขบัญชีของเราชื่อธนาคารครับเราเลือกได้เลยอ่าใช้ธนาคารอะไรหลังจากที่ใส่เสร็จแล้วครับกดยืนยันครับผมยืนยันแล้วกลับมาที่ประวัติส่วนตัวเหมือนเดิมครับเข้าไปที่ข้อมูลส่วนตัวครับเราจะไปที่หัวข้อพบรหัสการถอนครับอ่าอันที่3ามนับจากอันสุดท้ายนะครับ จะขึ้นมาอย่างนี้ครับให้เราตั้งรหัสผ่านขึ้นมาเองโดยที่รหัสผ่านนี้เราสามารถใช้เป็นรหัสผ่านเดียวกับที่เราเข้าแอปตัวนี้ก็ได้เพียงแต่ว่ามันสําคัญตรงที่มันเป็นรหัสที่เราใช้ในการถอนเงินซึ่งเราควรจะรู้คนเดียวแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดช่องแรกคือใส่รหัสที่เราตั้งขึ้นมาใหม่ครับช่องที่2คือการยืนยันรหัสที่เราใส่ไปเมื่อตะกี้นี้แล้วกดส่งตอนนี้ครับเรียบร้อยครับสำหรับการโอนเงินเราก็จะได้เงินมาใช้เลยแล้วเราก็ทาภารกิจรายวันต่อไปเรื่อยๆสร้างไรายได้ให้กับตัวเองเรื่อยๆ โดยที่เราเสียเวลาวันหนึ่งไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำในการดูคลิปหรือว่ากดไลค์ให้งานที่เป็นภารกิจที่เรารับแต่ละวันยังไงคลิปเนี้ยครับอย่างที่ผมแจ้งไปแล้วถ้าเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับที่เพจ dream maker media นะครับสำหรับข้อมูลของอแอปตัวนี้ครับถ้าลูกค้ามีอะไรสงสัยหรือไม่เข้าใจเนี่ยครับจะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาเป็น call center ให้กดกดที่ตรงกลางนะครับอ่ จะมีทั้งลูกค้าออนไลน์หรือว่าติดต่อทางไลน์แล้วก็ลูกค้า VIP อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกหัวข้อแล้วกดได้เลยเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือลูกค้าอยู่แล้วกรณีที่เราฝากเงินไปทําไมเงินไม่เข้าถอนเงินแล้วทําไมล่าช้าระบบติดขัดตรงไหนหรือเปล่าตรงนี้ลูกค้าสอบถามตรงนี้ได้เลยโอเคครับผมยังไงสําหรับวันนี้ขอบคุณมากที่รับฟังนะครับสวัสดีครับ